สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอกันอีกครับ ลูกค้าจากทางบ้านสั่งซื้อ Mix EV เอ อี หก เอ็ม ไอ ซี ก่อนจะสั่งซื้อลูกค้าบอกว่าทดสอบให้ดูก่อนว่าใช้งานได้หมดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องทำให้ดูก่อนนะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับ อันดับแรกเราก็ทดสอบไมค์นะครับทดทดสอบไมโครโฟนไมค์ลอยนะครับ เช็ค อันนี้คือไมค์ตัวที่หนึ่งนะครับ ไมค์ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นไมค์ตัวที่สองนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์ค้างไว้ อ่ะ ทีนี้ผมจะมาลองทดสอบเอฟเฟกต์ทดสอบเอฟเฟกต์ทดสอบเช็ค one two เลเลเลทดสอบเช็ค one นี่คือเสียงคือเอฟเฟกต์ครับ ผมใช้ไมค์สาย channel ที่สามนะครับเอฟเฟกต์ก็มีให้เลือกเยอะนะครับหมุนหมุนแล้วก็กดไปครับ เปลี่ยนได้หลายโปรแกรม ยี่สิบสี่ บิตนะครับ ทดสอบเช็ค one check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  ทดสอบเช็คเป็นเอฟเฟกต์ดิจิตอลทีนี้ก็มาทดสอบบลูทูธตัวนี้ก็คือเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อยู่นะครับ เสียงเพลงจากบลูทูธอ่ะทีนี้ก็มาทดสอบไมค์ channel ที่สองนะครับ อันนี้ channel ที่สามทดสอบ อันนี้ไมค์ channel ที่สองนะครับ นี่ก็เป็นไมค์ channel ที่หนึ่งนะครับ เอฟเฟกต์ออกดี ปรับทุ้มกลางครับ แหลม high ครับ gain ครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะลองทดสอบกับแฟลชไดรฟ์ครับเสียงดีมากเลยครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ทดสอบให้ลูกค้าดูว่าไมโครโฟนสองตัวใช้ได้ บลูทูธใช้ได้ เอ็ม พี สาม ใช้ได้ เอฟเฟกต์ใช้ได้นะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ครับ การทำงานครบหมดทุกฟังก์ชันครับผมครับ พร้อมจัดส่งได้เลยนะครับ อ่ะคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ ลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับ รายละเอียดต่างๆก็ดูที่ช่องของทางร้านนะครับผม ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ